คนไข้ที่ฟันหายไปหมดแล้ว ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องใส่รากฟันเทียมทีเดียว 20 ซี่ก็จะแนะนำเป็นนะคะเป็นฟันปลอมทั้งปากเลยแบบติดแน่นหรือเรียกว่าออนนะคะหมอชี้เล่าเคส
หมอครับหมอครับถ้าฟันผมเนี่ยหายไปเกือบทั้งปาก หมอมีวิธีการรักษาผมยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเราฟันหายทั้งปากนะคะ มันจะมีการรักษาอยู่ 2 แบบ อยู่ที่ว่าเราอยากได้แบบถอดเข้าถอดออกไหม ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีใครอยากใส่ฟันปลอมแบบถอดเข้าถอดออกกันแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้เราก็จะทำวิธีการใช้เป็นรากเทียมในการ support ฟันแทน แปลว่าคนไข้ที่ฟันหายไปหมดแล้ว หรือว่ามีแนวโน้มที่จะต้องถอนฟันหลายซี่ในช่องปากนะคะ ก็จะแนะนำเป็นการทำฟันปลอมแบบติดแน่นนะคะ เป็นฟันปลอมทั้งปากเลยแบบติดแน่นหรือเรียกว่าออนนะคะออนอาจจะมี All-on-4 All-on-6 แล้วแต่จำนวนรากเทียมที่เราปักนะคะ วิธีการนี้เนี่ยจะเป็นการวางรากเทียมในตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อที่จะรับฟันนะคะ หลายๆซี่ เพื่อ 1 ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องใส่รากฟันเทียมทีเดียว 20 ซี่ทั้งปากนะคะ เราจะใส่แค่สีรากบน สีรากล่างนะคะ แล้วก็มีฟันขึ้นมา 20 ซี่ ข้างบน 10 ซี่ ข้างล่าง 10 ซี่ โดยประมาณนี้นะคะ 10-12 ซี่ วิธีการนี้เขาเรียกว่า All-on-4 นะคะ ถ้าคนไข้คนไหนนะคะ มีฟันปลอมอยู่แล้ว ไม่อยากใส่แบบถอดได้แล้ว หรือว่าคนไข้ที่มีแนวโน้มนะคะ ว่าจะต้องถอนฟันหลายซี่ในช่องปาก แล้วก็อยากจะใส่เป็นติดแน่นเลยนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้ค่ะ วิธีการนี้เนี่ยราคาไม่สูงนะคะ เนื่องจากใช้รากเทียมจำนวนไม่เยอะ แล้วก็สามารถให้ความสวยงาม แล้วก็เคี้ยวได้เหมือนฟันแท้เลยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับฟันไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟันหักฟันบิน ฟันต้องถอนนะคะ หรืออยากใส่รากเทียมฟันเหยินอยากจะจัดฟันนะคะ ทาง Ortho Smile นะคะ ของเรามีทันตแพทย์กว่า 30 ท่าน ให้บริการแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในทุกสาขานะคะ ขอเชิญ ทุกท่านเข้ามาเพื่อปรึกษาหรือว่าจะเม้นข้อความข้างล่างเพื่อถามปัญหาได้ค่ะ เราจะมีทีมทันตแพทย์คอยตอบให้ค่ะ